อาจารย์จะมารีวิวโปรแกรมสูตรเทคนิคพิเศษนะครับ นี้ให้แทงแดงนะครับแทงแดง ก็สี่สิบพอครับสี่สิบแปดสิบร้อยหกสิบ ตามตารางเดินเงินครับ ถ้าแบบนี้อาจารย์จะเล่นตามสูตรอย่างเดียวครับ เพราะตามสูตรเปอร์เซ็นต์ให้มากกว่า หยุดไม่เกินสอง ไม่เป็นไรครับออกน้ำเงิน ก็จดสกอร์ตามตามที่ออกนะครับหกสี่ แดงสี่ แล้วก็กดฝั่งที่ชนะนะครับน้ำเงินชนะ ต่อไปแทงน้ำเงินนะครับแปดสิบบาท อาจารย์มาได้ทุนพันหนึ่งนะครับ อ่า หกหนึ่ง player สูตรให้ player เหมือนเดิมครับ สี่สิบบาท วิธีเล่นก็จดตามสกอร์ที่มันออกนะครับออกอะไรก็ใส่ตามนั้น แล้วก็กดฝั่งที่มันชนะนะครับถ้าใส่สกอร์ผิดมันจะบอกว่าใส่ผิดนะครับ ก่อนเล่นให้กด reset ก่อนนะครับ สกอร์ถึงจะโชว์นะครับ ถ้ากลัวไม่ทันกดน้ำเงินรอเลยครับ โดนแน่ครับตอนนี้ banker สูตรให้ banker แปดสิบบาท ทบไป นะครับถ้ากลัวไม่ทันกดรอเลยครับสกอร์น้ำเงิน กดรอเลย ยังไงก็ทันครับดูแล้วยังไงก็ทัน นี่ครับออกอะไรเอ่ย น้ำเงินมา น้ำเงินมาไหม เสมอครับเสมอแทงตาเดิม แทงสีเดิมครับเสมอแทงสีเดิม โอ้อาจารย์แทงแดงบอกรู้น้ำเงิน อาจารย์ตามที่ ตามสูตรอย่างเดียวนะครับ อันนี้มีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกแดงหรือน้ำเงินครับแดงก็ต้องมีไม้สามแล้วครับเอ้ยถ้าออกน้ำเงินก็ต้องมีไม้สามแล้วครับ
No more bets.
จะโดนนะดูแล้วโอ้โหไม่โดนครับ โอ้โหเป็นไงครับมาละ หนึ่ง
Thanks
ห้า แบงเกอร์ สูตรให้แบงเกอร์ครับตามที่แบงเกอร์
Player Ace of Hearts.
เล่นตามสูตรไปครับ ไม่ต้องสูตรนี้ไม่ต้องเริ่มเล่นตั้งแต่ หมายแรกนะครับไม่ต้องสนใจ โดนกินไปครับ ไม่ต้องไปซีเรียส แปดหนึ่ง จดสกอร์ไปครับ อ่ะ สูตรให้น้ำเงิน
Open bets.
แปดสิบบาท
Player
ทุนพันหนึ่งเล่นไม้ละสี่สิบก็พอครับ
Ace of Hearts. No more bets, thank you. Player has two over has
ดูซิว่าจะมาไหม โอ้โหแปดทำไมมาอาจารย์
Player
ไม่รู้จะพูดยังไง อ่ะ สูตรให้แดงครับตามแดงไป
Bets.
อาจารย์ที่ทุนพันหนึ่งนะครับว่าจะบวกเท่าไหร่ เดี๋ยวให้อาจารย์วินอีกสักรอบหนึ่งก็พอละ เดี๋ยวคลิปจะยาว อาจารย์สอนแค่นี้พอ ถ้าคนยังเล่นไม่เป็น
Player has eight over has seven.
โอ้ครับน้ำเงิน สูตรให้แดงครับตามไป
Open bets.
แปดสิบบาท
Play.
เล่นตามตารางเดินเงินเลยครับ
Ace of hearts.
รู้สึกว่า ตอนนี้ห้องนี้จะไม่ผิดไม่เกินสองนะครับ ถ้าเล่นสวนสูตรก็โอ้โหเรียบร้อยเลยแตกแน่
Player has
อ่ะมันสองครับอาจารย์เท่าไหร่ครับ อ้าวกินสิครับโอ้โห
Options
โอเคนะครับ เล่นแป๊บเดียวบวกเท่าไหร่ครับเนี่ย อาจารย์จบบวกหนึ่งร้อยห้าสิบสองละ
Mix.
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจารย์ก็จบคลิปแค่นี้นะครับเอาไปเล่นเอานะครับวิธีเล่นนะครับกดปุ่มรีเซ็ตก่อน
Ace of hearts.
แล้วสกอร์นี้จะโชว์นะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นตั้งแต่ เปิดแรกนะครับ ถ้าสกอร์ออกอะไรก็กด ดูดูตัวอย่างนะครับ
No more picks. Thank you.
สกอร์ออกอะไรกดตามนั้นสูตรให้แดงครับดูที่แดงจะมาไหมเอ้าแดงมาแต่อาจารย์ไม่ได้แทงนะครับเห็นไหมครับ อาจารย์แค่รอ สอนวิธีใช้เท่านั้น เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับอาจารย์จบคลิปแค่นี้นะครับ